Surprise, motherfucker.
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Xcrosz Cast Gaming นะครับผมอยู่กับผม xcrosz นะฮะ เราก็อยู่กับบูรี่เก็บจานนี่หว่า เอ้ย วิชาที่เราจะต้องเข้าก็คือที่นี่แหละ Music 2 วิชาดนตรีนะครับ
Now then, is everyone here?
มา
Excellent. Let's proceed.
วิชาดนตรีเนี่ยเป็นวิชาที่ง่ายมากนะครับ ไม่ยากเลยแค่กด LT กับ RT ให้โดนแค่นั้นเอง แล้วจานให้เล่นเครื่องดนตรีดีๆได้ไหมให้มาเขย่าอะไรเนี่ย โอ้มันเด็กติ๊งต้องเลย จริงๆสติปัญญาผมเล่นดนตรีได้ดีกว่านี้นะจานดูถูกผมมาก เติร์ดเติร์ดเติร์ดจิมมี่บอกไม่เป็นไรจิมมี่ใช้มือบ่อย เรื่องแรงแขนเนี่ยนะสบายมาก ใช้แรงแขนตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ ก็เขาซ้อมมวยครับซ้อมมวยที่บ้านที่หออะไรอย่างงี้ตอนกลางคืน ตืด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  ดูหน้าจานเลย หน้าจานอย่างเหวอ จานของขาดอ่ะจาน
You're a natural at banging out the rhythm, Jimmy.
เหมือนเมายา นี่ นะครับก็ต้องขอโทษทุกคนที่ ไม่ได้มาเล่นนานเลยนะเนื่องจากว่าช่วงนี้ยุ่งมาก ยุ่งมากจริงๆจากใจนะแล้วก็ไม่ได้มีโอกาส
What are you thinking?
มา cast เลย เดี๋ยวเรารอทำ quest ต่อไปกันนะครับเป็น quest ที่ชื่อว่า Miracle on Boulevard นะฮะแต่ว่า quest นี้จะโผล่หลัง6 โมงเป็นต้นไปนะครับผมก็เลยแบบว่า
I know that that's just another way to confuse us.
รอทำตามเขา
It is.
เฮ้ยนายจักรยาน
Get off that bike. What the heck? I was about to do a 360 backflip, jerk.
เย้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  แย่งจักรยาน <laughs> แย่งจักรยานเขามาขี่เฉยเฮ้ยขับช้าว่ะขับเร็วๆหน่อยดิฮะเอาว่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันต่อยได้นี่ว่า มันต่อยได้เนี่ยเอ้ย <laughs> เฮ้ยเขาต่อยสวนด้วยเว้ย ต่อยสวนด้วยเว้ยเฮ้ยโหอะไรวะปั่นหนีหางจุกตูดเลย โอเค Miracle on Boulevard นะครับเป็น quest หลัง6 โมงอย่างที่ผมว่าไว้ quest นี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะฮะ ตื้อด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 ื้อผมแปลกใจอยู่ว่าทำไมเพลงตอนขี่จักรยานต้องเป็นเพลงนี้ด้วยมันดูแบบ มันดูเหมือนเราอยู่ในฮอกวอตส์วะ โรงเรียนเวทมนต์ของแฮร์รี่พอตเตอร์อะไร จริงๆผมเป็นนักเรียนนะไม่ใช่นักเวทที่ไหนทำไมเอาเพลงแบบนี้มาใช้ ไหนหลัง6 โมงยังนี่เพิ่ง5 โมงเองโหสบายเฮ้ยต้นคริสต์มาสแวะชมหน่อยเอียดต้นคริสต์มาสสวยจุงเบย เย่เย่เฮ้ยแล้วมีอีกานกบินมาจากไหนนี่คือคริสต์มาสนะครับไม่ใช่ฮาโลวีนจิมมี่ยกล้อไปเลยจิมมี่ ดูการยกล้อของจิมมี่ครับไม่ธรรมดา <coughs> ว้า ดิบอ้าวเฮ้ยตีลังกา <laughs> ตีลังกาก็ตีลังกาให้มันถูกทางเลยดิแล้วแบบเป็นผู้หญิงใส่กระโปรงมา ตีลังกาแบบนั้นก็เปิดหวอหมดนะฮะต่อไปครับ quest Miracle on Boulevard ครับเดี๋ยวเราไปทำกันครับถึงเวลาที่จะต้องลุย quest กันแล้วนะฮะเย้ หลังจากที่เราเฮ้ยอะไรอ่ะมีโจทย์เหรอ มีโจทย์เหรอ ทำไมมีโจทย์อ่ะอุ้ยมีโจทย์จริงด้วยทำไมมีโจทย์วะอ๋อ ไอ้นี่ quest ที่แล้วไงที่เราไปปาหิมะใส่พวกมันล่ะไอ้พวกนี้แหละมันเลยมาเอาคืนเราเว้ยเอาปะเอาปะมาดิมาดิเอาปะล่ะจะเอาไหมเอามีของนี่กูก็มีของกูมีประทัดมาเฮ้ยชิบหายตำรวจตำรวจตำรวจเฮ้ยเข้า quest เข้า quest โอ้โห เกือบแล้วฮะ <laughs> แล้วลุงมาเยี่ยวอะไรตรงนี้วะ เฮ้ยไอ้หนูนี่ฉันเองนะ จำฉันได้ไหม
Great, it's the crazy lunatic.
อ๋อเยี่ยม ไอ้บ้านนี่อีกแล้วเหรออะไรนะอ๋อเปล่าเปล่าเลยครับเฮ้ยฉันนายรู้ใช่ไหมซานตาคลอสน่ะฉันเองใช่ไหม
Nothing, mister. Oh, yeah, right, Santa Claus.
ใช่ถูกแล้วซานตาคลอสฉันจะลืมได้ไงล่ะเราเจอกันหลายครั้งแล้วเวลานายเข้ามาในห้องนอนฉันตอนหลับตอนเด็กๆกันนะหรือล่าสุดก็ตอนนายเมาใต้สะพานถูกของนายแหละฉันจะลืมนายได้ยังไงบุคคลตัวอย่างของฉันน่ะฮะ
How could I forget?
โฮโฮ เอาล่ะฟังนะ ฟังอะไรอ่ะลุงให้ฟังอะไรกัน ตอนนี้มีพวกต้มตุ๋นอ้างว่าเป็นฉันเยอะมากเลยน่ะ เขาทำร้ายผู้คนทางอ้อมเนี่ยรู้ไหมด้วยการอ้างว่าเป็นซานต้ายอมให้ถ่ายรูปแล้วก็เรียกเก็บเงินมันควรจะเป็นเงินชั้นสี่จริงไหม ถ้านายจัดการกับเรื่องหลอกลวงนี่ได้นะ ให้ฉันได้ในสิ่งที่ฉันควรจะได้เนี่ยฉันจะแบ่งบางส่วนให้นายนายว่าไงล่ะฮะ ว่าไงสนใจไหม
Well,
ก็ปีนี้ฉันยิ่งไม่ค่อยมีเงินอยู่ด้วยสิ จะปฏิเสธได้ไงอ่ะต้องอย่างนี้ดิวะ อ๋อนี่คือไม่ได้เห็นความถูกต้องมาก่อนเลยใช่ไหมจิมมี่คืออยากได้ตังค์อย่างเดียวเลยใช่ไหม โอเคเราจะต้องไปที่งานนั้นนะครับ เพื่อความถูกต้องของซานต้าไม่รู้จริงหรือปลอมหลายคนที่เราคุยมาเนี่ยแล้วเขาบอกว่ามีซานตาคลอสปลอมตัวมาถ่ายแบบให้ถ่ายรูปเก็บตังค์ซึ่งมันไม่ดีซานตาคลอสบ้าอะไรเก็บเงินเก็บเงินนะฮะเฮ้ยงานเข้าแล้วมันมีใครมาขวางนี่ไงพวกคนแค้ทั้ง7คนแค้เหรอคนแค้จะสู้นี่กูว่าตัวกูแค้แล้วนะมึงแค้กว่ากูอีกมึงมา <laughs> มึงมาทำลาย เล็งถูกปะวะ อ๋อต้องเปลี่ยนของก่อนเดี๋ยวนะอันนี้คือที่ผมคิดไว้ว่าเราอาจจะต้องเอาหนังกระติกยิง ใช่ปะวะ ยิงอะไรอะ ยิงไอ้หลอดนี้ปะโอ้โหนี่ไงล้มไปแล้วยังไปอีกล้มไป ล้มไปนี่พังเก้าอี้ซานตาคลอสพัง เดี๋ยวเคลียร์กันคนแคะเดี๋ยวเคลียร์กันเดี๋ยวก่อนโอ้เดี๋ยวกูจะตายเดี๋ยวก่อนซานตาคลอสเหรอพังให้หมดพังให้หมดทุบให้หมดทุกอย่างเฮ้ยตำรวจมางานเข้าโอ้โหโดนจับ โดนจับเลย คือตอนนี้เรารู้แล้วว่าเรามีหน้าที่แค่ทำลายข้าวของอย่างเดียวเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะเก็บได้นี่หว่าเก็บก่อนโอเคเรามีหน้าที่ทำลายข้าวของอย่างเดียวอย่าไปทำร้ายซานตาคลอสแล้วก็ไอ้พวกคนแค้นนั่นน่ะถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดต้องสู้ก็ต้องสู้พังให้หมดพังให้หมด แน่ซานตาคลอสคนแค้มันอะไรมันไม่ค่อยยุ่งกับอะไรกับเราหรอกแล้วก็ทุบแป้ง งานจอมปลอมเหรอเก็บเงินเหรอเก็บเงินเก็บเงินใช่ไหมเฮ้ยมันหาเรื่องเราก่อนอะ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับโอ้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 เลี่ยงได้ก็เลี่ยง มันมีเยอะเกินไปมีไม้เบสบอลแถวนี้อีกทุบให้หมดทงเทียอะไรไปเลยไป ทุบให้หมด มีอะไรอีกทุบให้หมดครับเทียนเหรอเทียนเหรอ เอาตีให้ถูกดินั่นแหละ ต้นไม้นี้ทุบไม่ได้เหรอ เก้าอี้เหรอฮะเก้าอี้ทรงเสานี่เสา เฮ้ยซานตาคลอส มันมาแล้วว่ะมันมาแล้วว่ะเราจะต้องจำเป็นต้องสู้ไหมเอาวะสู้ก็สู้เว้ยมาเฮ้ยเรามีของระเบิดอ่ะ เฮ้ยเราโดนตำรวจจับไปเมื่อกี้นี่หว่า ไม่มีของเอาปะล่ะมีหนังกระติก เอาดิมาเรายิงระยะไกลเรียงตัวเลยไม่ต้องเข้าไปบวกกับมันมันไม่สนใจเราเลยเหรอวะนี่กูยิงเพื่อนมึงนะเนี่ยฮะยิงเพื่อนมึงอยู่อ้าวยืนเป็นเป้านิ่งง่ายเลยโอมาแล้วตัวนี้ซ่าเว้ยตัวนี้เอาเว้ยตัวนี้เอาเว้ยลงไปเด้ลงไปเด้ เหมือนเดิมครับ อย่าไปทำซานตาคลอสมันนะครับแล้วก็ ยิงไงเนี่ยให้มันล้มไปดีเอียงยังเอียงยัง เอียงแล้วเรียบร้อยครับทุกท่านครับ ลงไปอีกลงไปอีกเยี่ยมเหลืออีกอันหนึ่งเหลืออีกเสาหนึ่งเหลืออีกเสาหนึ่ง ไม่ลงเหรอไม่ลงเหรอ ไม่ลงเหรอเรียบร้อยครับ quest เสร็จแล้วไปครับเราก็ได้ชุดไหลได้ชุดเอลฟ์มา เย้ ไปครับเราก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับไปนอนแล้วเพราะตอนนี้5 ทุ่มแล้วนะครับทุกท่านครับ ถ้าเท่าที่ผมจำไม่ผิดเนี่ยเกมบูลลี่เราจะอยู่ได้ถึงประมาณตี 3แล้วเราตัวเราก็จะง่วงนะครับง่วงแบบง่วงแล้วก็จะหลับไปเลยอะไรเงี้ยหลับกลางถนนอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยหนู เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะกลับไปหลับไปนอนสักทีนะครับ พรุ่งนี้เราก็ต้องมี quest ต้องทำอีกเย้ Hell yeah Hell yeah ไหนอ๋อนี่เรากลับมานอนโรงเรียนเลยใช่ไหมเออไม่ต้องไปนอน warehouse ข้างประภาคารเฮ้ยจานการเข้าแล้วงานเข้าแล้วจาน เฮ้ยยังไม่หายเป็นหวัดเลยครับทุกท่านครับ พอเข้าหอพักก็จานก็ตามมาไม่ได้เลยครับแน่ถึงเวลานอนแล้วครับทุกท่านนอนนอนไหมนอน yeah เอ้ยแล้วเรามีรูปแฟนสาวเราอยู่บนหัวเตียงนอนด้วยนี่หว่าเอ้ยเจ๋ง อะไรอ่ะ Go to the Principal Office มีคนตะโกนโทรโข่งเรียกเราเหรอ
Have you ever,
ให้บอกว่าให้เราไปหาที่ห้องผอ.อะไรประมาณนั้นป่ะโอเคไปก็ได้แล้วทำไมจะต้องประกาศอะไรดังขนาดนั้นเนอะเดินมาเรียกดีๆก็ได้แม่ ไหนดูสิอยู่ดีก็เรียกไป
Please.
อยู่ดีๆก็ประกาศเรียกรู้ไหมอายคนอื่นเขาไหมเนี่ยฮะอายคนอื่นเขาไหม ไปครับ ไปหา ไอ้ตรงห้องผอ.นั่นก่อนไม่รู้มันเรียกเราทำไม
Guaranteed to pass Hatrick's math class without studying.
ไหนมีอะไร ฮะ
I'm in love with Nikki, and she won't
มีอะไร
See you soon!
even look at me.
มีอะไรมากเนี่ย มีอะไรไหม
Like I want a stinking friendship.
อะไรเนี่ย
Hello, miss.
ว่าไงคุณนาย
Oh, there you are, Jimmy.
มาแล้วสินะจิมมี่
Your mom
อ่ะมารีบเอาไปเร็วอ๋อเป็นของขวัญคริสต์มาสจากคุณแม่นะครับ
are very lucky your mom is so nice.
นายโชคดีนะที่มีแม่ที่ดีแบบนี้นะไปได้แล้วเอาของไปก็ไป
So strong.
เอาของได้ของแล้วก็ไปซะ
So
yeah
I really, really, really
yeah
I know I'm forgetting to do
เป็นไง น่ารักซะไม่มีจมูกแดงแล้วมีจมูกแดงโผล่มาจากเสื้อด้วยนะจะโดนเพื่อนล้อปะวะใส่แล้วจะโดนเพื่อนล้อไหมเนี่ยเป็นไงล่ะจานเสื้อผมเท่ใช่ไหมล่ะจานฮ่าฮ่า
Shirt looks awful. That shirt is
Would you mind
giving me a hand.
เฮ้ย
Never mind.
มันบอกว่าเสื้อเรามันหัวเราะเราอ่ะใช่ไหม
You're a genius. Love that shirt.
Can you cover your face?
มันหัวเราะเสื้อเรากันเต็มเลยทั้งโรงเรียนเลยอ่ะนี่กูควรจะใส่ดีไหมเนี่ยบางคนก็แบบว่าหัวเราะบางคนก็ชมเสื้อสวยอ๋อ
Shirt is Could Shakespeare have been so fresh bacon?
โอเค โอเคครับโอเค รู้กัน
I think Oscar Wilde was the sexiest man
ต่อไปเราก็ไป ทำ quest ต่อเลยครับ
ever.
นัดเครกินที่นี่ใช่ไหม auditorium คือห้องคล้ายๆแบบ ละครเวทีอะไรประมาณนั้นเหรอวะ ไม่รู้แหละเราได้เสื้อใหม่ก็ใส่ไปเถอะหน้าหนาว
Oh, Jimmy, there you are.
โอ้จิมมี่นายอยู่
I've been looking all over for you.
นี่เองฉันมองหา ไปทั่วเลยนะ
Why, Miss Peters? What's the matter?
ทำไมครับ มิสปีเตอร์มีอะไรหรือเปล่า
Well, you know how tonight is the Christmas pageant, right?
นายรู้ใช่ไหมว่าการประกวดงาน คริสต์มาสคืนนี้เนี่ยเป็นยังไงมันเกี่ยวกับพวกนอกศาสนาออกแนว
It's kind of a pagan, spiritual, age-appropriate loving thing we've got going on here.
วิญญาณและความรักที่เหมาะ สมกับอายุที่จะเกิดขึ้นที่นี่น่ะ
It's all about letting go
มันแค่ เกี่ยว
and being really unself-conscious.
กับการปล่อยวางแล้วก็ไม่ต้องระวัง ตัวมากๆ
Sounds like heaven, miss.
ด้วย ฟังดูเหมือนสวรรค์เลยนะครับ
Well, we are about to go on stage in a couple of minutes, but our lead percussionist
ใช่ ก็ เราจะต้องขึ้น เวทีกันในอีกไม่กี่นาทีนี้แต่ว่าหัวหน้า percussion ของวงเป็นไส้ติ่งอักเสบไปดิ
has appendicitis. Oh, that sucks.
อ๋อ แย่ เลยนะปีนี้ก็ต้องเป็นการ
Guess it's gonna be a rhythm-free pageant this year.
แข่งแบบไร้จังหวะแน่ๆเลยอ่ะไม่
No! I've been planning this pageant for months.
ฉันเตรียมการแข่งขันปีนี้เป็นเดือนเลย นะ
I have
ฉันต้องเย็บเสื้อผ้าด้วยมืออดหลับอดนอนเป็นวันๆเพื่อที่จะเพ้นสีฉากฉันเรียกวิญญาณดีๆมาดูพวกเราแล้วก็ผู้ปกครองที่รออยู่ในหอประชุมนั่นน่ะ
So what do you want me to do about it?
แล้ว คุณอยากให้ผมทำอะไรอ่ะ
You have to get up on that stage and play.
นายต้องขึ้นไปแสดงบนเวทีแทนไงนายต้อง
You have to save the Christmas pageant.
ช่วยฉันรักษาหน้าในงานนี้นะ
Are you serious?
ล้อผมเล่นไหมเนี่ย
Group participation in a public performance?
เข้าร่วมกลุ่มแล้วก็แสดงต่อหน้าคนอื่นเนี่ยนะ
No way!
ฝัน ไปเหอะ
I'm a teenage boy.
ผมเป็นผู้ชายวัยรุ่นนะเว้ย
No? What do you mean, no?
ไม่ ไม่เหรอนายหมายความ ว่าไงฮะไม่อ่ะ
You have to help me.
นายต้องช่วยฉันนะนอกจากว่านาย
Unless
อยากจะตกวิชาของฉันน่ะ
you plan on failing my course. What? You gotta be joking, right?
ฮะ คุณล้อผมเล่นจริงๆใช่ไหมเนี่ยให้ตายเหอะ
Oh, come on. The only boys my age who like that kind of stuff end up dancing in musicals or working for Hollywood.
พวกผู้ชายแบบ ผมที่ชอบเรื่องแบบนี้มักจะ จบด้วยการเต้นอยู่ในละครเพลงไม่ก็ทำงานอยู่ในฮอลลีวูดขอร้องเหอะ
Please. Do I look like I'm joking?
ฉันดูเหมือนล้อเล่นหรือไงอยากได้
You want another F, boy?
F อีกสักตัวไหมล่ะหนุ่มน้อย <laughs> โดนแล้วจิมมี่เอ้ย <laughs> โอ เคโอเคผมจะ
Okay, I'll do your stupid pageant.
ทำไอโชว์งี่เง่านี่ ก็ได้คุณรู้ไหม
You know, for a hippie, you're a real bully man.
สำหรับ พวกไร้อิสระคุณนะอันธพาลของแท้ เลย
Peace and love, Jimmy.
รักและสันติจิม มี่อ้อ
Oh, and there's one other thing.
และอีกอย่างหนึ่งที่นายต้องรู้
You'll have to wear
นายจะต้องใส่นี่นะ
this.
ใส่
Oh, now I know you're joking.
ผมรู้นะว่าคุณล้อเล่นนะให้ ตายเหอะไม่ฮะ
Oh, come on, Miss Peters. This is the kind of thing I'll have to talk to my therapist about when I'm older.
นี่ คือสิ่งที่หมายถึงจะ ต้องคุยกับจิตแพทย์ตอนโตขึ้นเลยนะอย่าใจร้ายไปหน่อยเลย
How hard.
นะ
I'll look like a complete moron in front of the whole school.
ผมดูเหมือน ตุ๊ดแบบเต็มตัวต่อหน้าคนทั้งโรงเรียนเลยนะน่ะ
Well, in my opinion, you look like the hero who saved the Christmas pageant.
ในความคิดของฉันนายจะดูเหมือน ฮีโร่ ที่ช่วยกู้ งานนี้มากกว่านะ
Yeah?
เยี่ยม ผมไม่ได้กังวลเรื่อง
Well, it's not your opinion I'm worried about.
ความคิดของคุณ เลยนะบอกเลย
You'll be fine.
นายไม่เป็นไรหรอกนะโอ้โห เป็นไส้ติ่งแล้วมาซวยที่กูแล้วแบบกูต้องใส่ชุดไหนไหนไหนขอดูชุดหน่อย
Oh, yeah.
ดูอาจารย์ เขา
Wasn't that lovely?
ดูอาจารย์เขาแบบล้านลามาก จานไหว
<laughs> Thank you. And now for a real holiday treat, I give you the holiday medley.
Holiday Medley ครับ
<laughs>
ดู <laughs> ดูชุดมาเนี่ย
Christmas depends on you.
นี่มัน เหมือนชาลีแชปลินเลยแล้วดูชุดเขาดิ โอ้ชุดแม่งอย่างจี้อ่ะ ไหนดูอ๋อ LTR ยังไม่หายหาชุด เหมือนเรียนวิชาดนตรีนั่นแหละครับ ก็กดให้ perfect ขำชุดอ่ะ แล้วดูเขาเต้นหน้าเวทีโดยเฉพาะอีช้างน้ำนะ <laughs> อีช้างน้ำที่เราจูบกับมัน หลาย part ที่แล้วอ่ะดูมันเต้น ดูมัน <laughs> จิมมี่สู้เขาจิมมี่ อาจารย์เขานำเสนอขนาดนี้ ตึงตึง <laughs> อ่ะมา ผมยังไม่หายหาชุดกับท่าเต้น นี่มันพยูนเหมือนพยูนมาโชว์ในสวนสัตว์แต่ดูข้างหลังไอ้ชุดชมพูนั่นนางฟ้าเหรอ นี่มันหมูบินนะชัด ผีเสื้อบ้าอะไรเนี่ยนี่มันดักแด้มีปีก แล้วดูต้นไม้ดอกไม้ สองตัวที่เต้นอยู่ครับ น่ารักซะไม่มี <laughs> แล้วทำไมเขาเต้นแต่ท่าเดิมๆวะ แล้วดูคนตีกลองคุณรู้ไหมครับว่าคนตีกลองนั่นน่ะ คนตีกลองด้านข้างข้างจิมมี่น่ะ ผมเห็นหน้าเขาแล้วผมนึกถึงใครเลย <laughs> ผมนึกถึงสงกรานต์เดอะไวท์อะครับคุณสงกรานต์เดอะไวท์ เฮ้ยคุณสงกรานต์เขามีหนวดเขี้ยวเหรอเข้าใจป่ะแล้วดูเขาดิ อ้าวเดี๋ยวนี้คุณสงกรานต์เลิกร้องเพลงแล้วเหรอครับมาตีกลอง ในโรงเรียนแทนแล้วใช่ไหม <laughs> กดยังไงก็ perfect ว่ะ ผมเคยเล่นเกมแนวนี้ที่มันยากกว่านี้มา100 เท่า แค่นี้สบายมาก เอากู๊ดเลย เพิ่ง หลงตัวเองไปเมื่อกี้กดกู๊ดเลย ยังไม่หมดอีกอะเนี่ย หมดยังอะยังไม่หมดครับสงกรานต์คุณสงกรานต์ครับเดี๋ยวรีบตีครับ ตืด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 ก็เป็นเพลงเกี่ยวกับวันคริสต์มาสทั้งนั้นเลยนะครับ ตึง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  ตึงตึงแตกแตกแตก แตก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  ตึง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  Jingle bell jingle bell jingle all the way all what fun it is to ride along like that. จบสักทีครับทุกท่านครับ ได้20 ดอล พร้อมกับได้ชุดอะไรมาก็ไม่รู้ Nutcracker ชุดใหม่ครับได้ชุดใหม่มาด้วยนะ โอเค <sighs> เหนื่อยไม่ได้เหนื่อยอะไรเหนื่อยกับตะโกนเมื่อกี้ แต่ขำชุดจริงๆนะครับไม่เป็นไรครับในนี้ก็งานเมื่อกี้ก็เป็นเกียรติมากนะครับที่มีคุณสงกรานต์มาร่วมตีกลองกันนะครับ หัวเราะหัวเราะหัวเราะชุดกูอ่ะฮะหัวเราะใช่ไหมอุจานมาจาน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 เป็นหัวเราะชุดผม <laughs> ไปครับขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับเจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับผม